ชาวราศีพฤษภทุกท่านในช่วงต่อไปนี้ก็เข้าสู่ในเดือนสิงหาคม ซึ่งต่อไปนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ล้วนแต่จะเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่าน จะอยู่ในจุดที่ดีชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้โชคลาภจะเข้ามาเกยกับชีวิตของท่านภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจรับแต่สิ่งดีๆได้ ชีวิตของท่านนั้นอาจจะพบกับช่องทางที่ดีๆท่านจะมีช่องทางที่จะหาเงินได้ง่ายเนื่องจากภายในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้น จะมีดาวพระเกตุนั้นเข้าสู่ในราศีธนู จึงทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆการทำมาหากินในช่วงนี้ก็จะมีการก้าวหน้าและพัฒนาไปเรื่อยๆท่านจะเป็นผู้นำของครอบครัวที่ดีท่านจะไปสู่ความเจริญอีกต่างหากความเจริญความรุ่งเรืองของท่านนั้นจะดีจะเป็นผู้นำที่ มีคนนับหน้าถือตาท่านอีกต่างหากชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะแลดูดีและจะแลดูมีเสน่ห์อีกต่างหาก อีกอย่างหนึ่งท่านจะพูดจะจาอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตามีคนเชื่อฟังและมีคนนิยมยกย่อง ท่านอยู่เสมอการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในเรื่องของการเงินการทองหรือจะติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำงานเกี่ยวเอกสารก็ได้ จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทอง ท่านก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้การงานที่ท่านทำนั้นก็ จะไม่มีอุปสรรคอะไรการงานที่ท่านทำนั้นก็จะมีจุดเด่นอีกต่างหากมีคนนิยมยกย่อง บางทีบางครั้งถ้าเจ้านายของท่านนั้นก็ยังไว้อกไว้ใจท่านอีกบางทีบางครั้งนั้นก็ให้ท่านไปทำแทนตัวเขาอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นเหมาะกับการลงทุนอีกต่างหากในช่วงนี้สำหรับท่าน ชอบในด้านการค้าขายภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของการงานการเงินนั้นก็จะมีโอกาสที่ดีท่านจะหาได้ง่ายบางท่านนั้นถึงกับมีเก็บเหลือใช้บางทีก็เอาไปฝากธนาคารอีกต่างหากบางท่านก็เหลือใช้ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อสิ่งของที่มีค่าเก็บไว้ เป็นที่ระลึกก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทอง ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีโอกาส ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น เรามาดูในด้านของความรักภายในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้นสำหรับท่านที่ ยังเป็นโสดอยู่นั้นช่วงนี้ตัวของท่านจะแลดูดีมีเสน่ห์อย่างมากจะไปทางไหนหรือจะมาทางไหนก็จะมีคนคอยติดสอยห้อยตามถามไถ่ท่านอยู่เสมอ บางท่านนั้นก็จะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ท่านก็ให้ระวังในเรื่องของการพูดการจาบางครั้งบางคราว อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการ ที่เรียกว่าไม่ไว้ใจกันบางทีบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับในครอบครัวของท่านก็ได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญอีกอย่างหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีธนูในไม่ช้านี้จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความจุดเด่นเรียกว่าจะทำอะไร จะมีความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวัง หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านอีกก็มีในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้น ก็คือในเรื่องของการทำงานที่เรียกว่าทำงานส่วนรวมบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนคอยมาจ้องจับผิดท่านอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็ทำไปเรื่อยๆจะไม่เป็นไรใครก็ไม่กล้าจับผิดตัวของท่านเพราะว่าท่านมีศักยภาพที่ทำงานที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วมีผลงานที่ดีเลิศก็คิดแล้วก็ไม่แพ้ใครในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภก็มีผลงานที่ดีเด่นอีกแต่หากในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกนั้นก็คือในเรื่องของการคบคน การคบคนนี้อันนี้ก็ให้ท่านระวังให้ดีเรารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเขาว่าเขาเป็นอย่างไร เราคบเขาหรือว่า เราไปชักชวนให้เขามาร่วมทำงานร่วมกับเรานี้นั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านคิดเขาไว้บางสิ่งบางอย่างเขาอาจเพื่อจะเข้ามาเพื่อหลอกลวงหรือว่ามาตบตาเราก็เป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างนั้นที่ทำร่วมกับเราเขาอาจจะไม่จริงใจอะไรกับเราก็เป็นไปได้ก็ขอให้ท่านระวังให้ดีในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งห้ามให้ใครเขาหยิบเขายืมไม่ว่าจะเป็นรถราหรือว่าจะเป็นเงินทองอันนี้ให้ท่านระวังอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้ ถ้าหากว่าเขายืมไปแล้วบางสิ่งบางอย่างนั้นเขาก็ไม่เอามาคืนเราเราก็จะมีความเดือดร้อนยังไงยังไงให้สงสารตัวเราไว้ก่อนก่อนที่จะไปสงสารคนอื่นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดาบสองคมถ้าหากว่าเราไม่ให้เขาบางครั้งบางคราวเขาก็เคืองเราโกรธเรา <coughs> โกรธเราแต่บางครั้งนั้นเราให้ไปแล้วเขาก็ เอาไม่เอามาคืนเราเราก็มีเรื่องมีราวกันอีกต่างหากก็ถือว่าการเงินการทองนั้น เป็นเหมือนเสมือนว่าเป็นดาบสองคมจึงทำให้ตัวเรานั้นต้องเดือดร้อนได้ต่อจากนี้ไปชาวราศีพฤษภ ทุกท่านท่านจะทำอะไรให้กลึกกลองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะให้เขาไปในช่วงนี้การทำมาหากิน ก็ถือว่าถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัว ของเราก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นก็จะออกมาดีจะเป็นที่เรียกว่ามีชื่อเสียงอีกต่างหากใครเห็นใครชม ใครเห็นใครก็นิยมยกย่องในเรื่องของผลงานของเราถ้าหากว่าเราชอบในแง่ที่เรียกว่าค้าขายก็จะเป็นการดีการทำมาค้าขายนั่นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของเราอีกต่างหากบางสิ่งบางอย่างนั้นเราอาจจะทำได้ดิบได้ดีจะมีคู่แข่งเราก็ไม่หวั่น คู่แข่งอาจจะสู้เราไม่ได้เพราะว่าดวงชะตาราศีของเราในช่วงนี้ก็ถือว่าฟ้าดินก็ได้เปิดโชคลาภนำพาให้เรานั้นมีโชคมีลาภอย่างเต็มที่การทำมาหากินจึงได้ทะลุปลุโปร่งไปไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรมายับยั้งเราได้การทำมาหากินของเรานั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพที่โดดเด่นบางสิ่งบางอย่างเราเคยไปรับจ้างเขาหรือว่าไปเป็นลูกน้องเขาอันนี้ในช่วงต่อไปนี้เราอาจจะได้ดิบได้ดีบ้างก็ได้เราอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนจะได้เป็นเจ้านายเขาอีกต่างหากในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของเราก็มาแรง เรียกว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของวันที่ 13 ไปแล้วนี้นั้น ก็ถือว่าดวงชะตาของเราดีซึ่งชาวราศีพฤษภนั้นจะพบกับความสำเร็จต่างๆนานาในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินสะพัดเข้ามาหาตัวเรา เราจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกต่างหากการเงินการทองนั้นก็ถือว่าเราเป็นคนที่ดวงดีจะมีกำไรและมองเห็นช่องทางอีกหลายช่องทางที่จะนำเงินเข้ามาสู่กระเป๋าของเราในช่วงนี้การครองเรือนหรือว่าความรักของเราชาวราศีพฤษภนั้นก็มีความสำเร็จอยู่ดีกินดีมีความสุขตลอดมาไม่เคยขัดแย้งหรือว่าไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันในครอบครัวแต่ข้อระวังก็มีอยู่บ้างถ้าหากว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมปลายปลายเดือนให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะผิดพลาดได้บางสิ่งบางอย่างนั้นเราทำไปแล้วบางทีก็ไม่ประสบกับความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างต้องเอากลับมาทำอีกในช่วงนั้นก็ถือว่าเราจะต้องระวังกันให้ดีในเรื่องของการงาน บางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะมีการโยกย้ายในตัวเราให้เราไปทำงานที่โน่นบ้าง ไปทำงานที่นี่บ้างถ้าหากว่าเราเป็นลูกจ้างเขาก็จะมีเจ้านายสั่งให้ไปโน่นไปนี่ ก็เราก็ต้องไปถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาอันนี้ก็ถือว่าเราก็จะต้องใช้ดุลยพินิจให้ดีการทำกับลูกน้องนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆหากว่าใจร้อนแล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เดินจะไม่ราบรื่นถ้าหากว่าเราทำอยู่กับลูกน้องเราต้องใจเย็นๆพูดจาอ่อนหวานเรียกว่าต้องใช้เขาได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาก็นำพาเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างฝ่ายต่างก็พึ่งพาอาศัยกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีพฤษภทุกท่านนั้นคงเข้าใจกันในเรื่องนี้การที่เราใจร้อนอาจจะทำให้ตัวของเรานั้นไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ในเรื่องการงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำงานใจร้อนงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ได้ผลอาจจะมีการล้มเหลวการไปติดต่อ หรือว่าไปเจรจาพูดจาอะไรกับใคร ไม่ว่าจะเกี่ยวกับในเรื่องการงานการเงินก็ดี ในช่วงนี้เราต้องพูดหวานๆใจเย็นๆแล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกำเริบเกิดขึ้นกับตัวเราได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้บางท่านนั้นที่เคยว่างงานอยู่ก็จะมีงานทำในช่วงนี้ บางคนนั้นก็เคยไปสมัครอะไรต่ออะไรเข้าไว้ แต่ไม่ติดในช่วงนี้ท่านลองไปอีกครั้ง ท่านจะได้โชคได้ลาภกลับมาอีก เช่นเดียวกันท่านอาจจะได้งานที่ดี จะมีคนนิยมยกย่องท่านอีก ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จอย่างดี จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลย ในช่วงของเดือนสิงหาคม ต้นต้นเดือนนี้ก็ถือว่าดี ไปถึงตอนปลายเดือนก็จัดว่าดีหนักในอีกระยะหนึ่งในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ การเข้ามารับฟังของเราในคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้เสียสละเวลาเข้ามารับฟังในช่องของเรา ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภได้เข้ามารับฟังรับชมคลิปของเรา ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี